Mazda สอง S-Leather ปี สองพันยี่สิบสอง รถสวยใช้ง่ายขับคล่องประหยัดน้ำมัน ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มมาก แถมฟังก์ชันบอกเลยว่าจัดเต็มสุดๆ ภายในเขาก็คุมโทนสีดำสวยหรูดูสปอร์ตเท่ๆแบบนี้เลย ตัว S Leather Leather แปลว่าหนัง ตัวนี้เขาก็เลยได้เบาะหนังจากโรงงานแบบนี้เลย หน้าจอทัชสกรีนรองรับระบบบลูทูธ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ฟังเพลงได้สบาย ไม่พอเท่านั้นตัวนี้เขาได้ Apple CarPlay แล้วด้วย เป็น Apple CarPlay แบบ Wireless อีกต่างหาก เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้เลยไม่ต้องเสียบสายชาร์จ ทีนี้เราก็สามารถเชื่อมต่อกับ Google Map ดูเส้นทางได้สบายๆ ไม่พอเท่านั้นเขายังมี Wireless Charger มาให้ด้วย ส่วนพวงมาลัยเขาก็เป็นแบบ Multi Function คันนี้เขายังมี Paddle Shift ที่หลังพวงมาลัยมาให้อีกต่างหาก เก้าอี้คนขับปรับที่นั่งไฟฟ้า ไม่พอเท่านั้นเขายังมี memory จดจำตำแหน่งที่นั่งมาให้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นรถใช้ง่ายขับคล่องประหยัดน้ำมันแถมฟังก์ชันจัดเต็มสุดๆ จะบอกให้ว่าค่าตัวเขาก็น่ารักมากๆ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองทุกคน คุ้มมากอีกทั้งยังฟรีดาวน์ได้เลยตกผ่อนเดือน เจ็ดพัน บาทก็เป็นเจ้าของได้แล้ว มั่นใจได้รถสวยคุณภาพไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแน่นอน รับประกันระบุในสัญญาซื้อขายไม่ได้พูดกันปากเปล่าด้วย ใครเล็งอยู่อย่าคิดนานมาไวไปไวแน่นอนค่ะคันนี้